ฉันสั่น เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล อยากจะบอกให้เธอลดหน่อยขอบคุณพี่นุ่นนะครับขอบคุณครับ ใครเนี่ยตัวนี้ใครพี่ทริป ยินดีด้วยครับเบบี้น่ารักมากขอบคุณนะครับ วันนี้ตื่นมาตั้งแต่ 5:30ผมเวิร์กปลุกทุกคน ไปร่วมใส่บาตรด้วยกันเพราะว่า ทุกครั้งเราจะร่วมใส่บาตรด้วยกันเวลาเราออกเพลงใหม่ ไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดเลย ขอบคุณพี่เอด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมจะมี ของสมนาคุณให้ทุกคนที่ร่วมกันปั่นวิวมาด้วยนะครับแต่มันจะเป็น challenge ที่เราร่วมกัน เดี๋ยวให้ปูเป็นคนแจ้งรายละเอียดอีกทีครับเพราะว่าผมสั่งทำสติกเกอร์มีสติกเกอร์เพลงเสียอาการเพลง โสดนะเพลงบนดวงจันทร์แล้วก็มีสติกเกอร์ซีนพีแล้วก็มีสติกเกอร์รักณตะวัน5แผ่นที่อยู่ใน1เซตนะครับ ที่ผมตั้งใจทำมา เพราะว่าผมสั่งทำ อย่างละ200เอง รักกัปตันมากขอบคุณครับ เห็นไหมคนรักหนูมากเลยขอบคุณครับ คอมเมนต์ คือ คอมเมนต์ตอนนี้มุ่งทะยานสู่ 23,000 มุ่งทะยานขึ้นไปถึง 30,000 แล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับทุกคอมเมนต์ผมไล่อ่านเกือบหมดเลยผมอ่านเกือบหมดทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณพี่ทุกคนเลย มีพี่ๆที่ เข้ามาติดตามจากกระแสที่มันเกิดกระแสดราม่าขึ้นมา ซึ่งผมดีใจมากนะพี่ที่ พี่ เปิดรับในสิ่งที่ ผมกำลังพยายามทำอยู่อะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่อาชาเว็บด้วยนะครับขอบคุณครับ เป็นเสียการทุกทีที่ฉันได้พบ ขอบคุณพี่ดีไซน์ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณพี่อะไรเนี่ย พี่ดีไซน์ถูกแล้ว ไปแม่สบายหรือเปล่าก็ สบายสบายสบายดีอยู่นะ เสียงอาจจะแหบไปนิดเพราะว่าวันนี้เราตื่นเช้าไง คือแบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกวันนี้ 8:30 เอ้ยขอบคุณพี่ปัตตาด้วยนะครับเป็นแฟนคุณฉันครับ คือวันนี้ผมตั้งนาฬิกาปลุกคือ 8:30 เพราะว่าจะตื่นมา 9:00 พอตื่นสะดุ้งมาอีกที 9:30 โอ้ผมเสียใจมากเลย น่าใส่บาตรเสร็จน่าจะไม่นอนนะ แต่ผมมาไล่อ่านนะตัวที่แชทสดนะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะมีคนรับชมประมาณ 10,000 กว่ากับ 20,000 นะขอบคุณมากๆครับ เธอมาทำให้ใจฉันสั่น เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล เปิดตั้งแต่ 9 โมงขอบคุณครับอ๋อขอบคุณช้างจากคุณอ้อมด้วยนะวันนี้ได้รับแล้วนะ
ลดความน่ารักลงมานิดนึง
เนอร์สส่งลูกโป่งมาขอบคุณครับ ใจขอบคุณแม่กฐินด้วยครับ1 ล้านวิวแล้วนะ ขอบคุณคุณชนทิชาด้วยมัดจุกหน่อยไม่มีเลย13 ชั่วโมง1 ล้านวิวขอบคุณครับ มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกทีอยากบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้ขอบคุณช้างจากพี่ละไมด้วยครับเฟอร์จี้สมัยขอบคุณนะดอกกุหลาบอ่ะ ได้พบกับเธอเปิดทั้งวันเหมือนกันวันนี้ผมก็เปิดทั้งวัน เปิดวนไปอ่ะ เกือบทุกเพลง ผมดีใจมากเลย ถึงมันจะไม่ติดอะไรแรงแต่มัน1 วันก็1 ล้านวิว14 13 ชั่วโมง เป็นเพลงที่ติดหูเร็วมากขอบคุณครับ ต้องขอบคุณพี่นิกที่เป็นโปรดิวเซอร์ของสิงห์เรคคอร์ดนะครับ คือพี่นิกเพลงนี้พี่นิกเป็นคนแต่งเอง
ใจฉันมันเจียนละลาย
ขอบคุณที่ใช้ฟิลเตอร์น้องนะขอบคุณครับขอบคุณที่สร้างฟิลเตอร์ขึ้นมาเหมือนกันนะเสียอาการขอบคุณนะครับ โอ้โอ้โอ้เนตตี้สเบิงสเจิ้งขอบคุณครับ มันไม่ดี รู้ไหม ช่องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกทีอยากจะบอกว่ารัก
เธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอเห็นแล้วเห็นชูร้องแล้ว ดีใจที่เป็นหนึ่งในร้านขอบคุณครับ วันน้องปวดเลยขอบคุณนะขอบคุณแน่นอนด้วยนะทีมนี้คนไข้มานุกปาย ดีใจอ่ะ ดีใจที่พี่ๆร่วมเดินทางมาด้วยกันด้วย ยังไงก็ฝากเพลงของทุกๆคนด้วยนะครับทุกคนมีเพลงที่จะปล่อย ที่เห็นเป็นหลักๆก็มีเพลงน้องไข่มุกด้วยนะยังไงก็ฝากพวกเราชาวบ้านสิงห์ทุกคนด้วยนะ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วทุกคนคอยรดน้ำพรวนดินให้กัน มันเป็นอะไรที่แฮปปี้ มันก็มีความสุขทุกครั้งที่ ได้เห็นหรือได้ชมหรือได้อ่าน พรุ่งนี้ปั่นต่อขอบคุณครับพักผ่อนด้วยนะขอบคุณพี่ดีไซน์นะ อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย ลดความน่ารักลงมานิดนึง <laughs> ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางขอบคุณครับ อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นดีใจขอบคุณนะครับ แม่อายุ50มานั่งปั่นวิวให้ขอบคุณแม่มากครับ พี่ตาล ชัยภูมิส่งมาหมุนขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นุ่นนะครับ แป้งเปิดพี่แป้งเปิดขอบคุณครับ พรุ่งนี้ปั่นต่อ2 ล้านโอ้ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณทางจากทริปพี่แม่นะครับ วันนี้มาให้หายคิดถึงเฉยๆมากล่าวขอบคุณพี่ทุกคน น้องปายจะเห็นคอมเมนต์ไหมเห็นนะ เสียอาการตั้งแต่เช้าเลยขอบคุณครับ อันนี้ ผู้กำกับก็จะเป็นพี่นิกกับพี่แต้วส่วนตากล้องก็จะเป็น มีพี่ มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่อยู่ทำงาน มีพี่คนนึงเข้ามาใหม่แล้วก็มีน้อยหนุ่ง แล้วก็เบื้องหลังก็จะมีพี่วูดดี้ มีพี่อู กองนั้นไปไปคนไม่เยอะ ขอบคุณมากๆครับ ทำได้ทุกอย่าง ครั้งแรกที่ฟังเพลงให้นักร้องที่ชื่นชอบขอบคุณครับสวัสดีพี่เจ้าจ๋านะครับขอบคุณนะครับ เมื่อกี้ผมไปแอบดูอยู่เปิดเพลงด้วยขอบคุณนะ ขอบคุณคุณอายด้วย ไม่เคยปั่น เพลงให้ใครเลยขอบคุณนะขอบคุณที่ช่วยปั่น เสียกันทุกทีที่ฉันได้พบ เบื้องหลังคือสุดยอดมากการเขียนแต่ละอย่างที่แรกผมขัดพี่อยู่ว่า ให้ผมตื่นมาแบบ สะดุ้งตื่นมาใช่ไหมข้อสุดท้าย ที่แบบว่า เหมือนเราแอบชอบเขาอะไรแบบนี้ตอนเขาอธิบายมาผมไปก็ถามว่าสลับกันได้ไหมครับให้นุกเป็นคนเสียอาการได้ไหม อะไรแบบนี้แต่ก็ว่า เอ้ยไม่ได้เองต้องเป็นคนเสียอาการนี่คือ signature ของเพลงที่พี่แต่งมา ดีใจที่ได้อยู่ทุกช่วงเวลาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน ที่อยู่ทุกช่วงเวลาในของผมนี่คือเรามาฉลองที่โต๊ะที่ไปเคยทำงานนะแต่เก้าอี้ว่าเขาเปลี่ยนใหม่แล้วไงมันเป็นโต๊ะพี่โอ ช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นพนักงานยัง ทำงานอยู่ตรงนี้ จนมาถึงทุกวันนี้ทุกอย่างมันมีเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงมากถือว่าเกือบ1 ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ โคตรท้าทายในชีวิตปายเลย ว่าเรียนจบ4 ปีมันท้าทายมากแล้วการทำตรงนี้มันท้าทายมากกว่า เรียนจบ4 ปีมันท้าทายมากแล้วการทำตรงนี้มันท้าทายมากกว่า ท้ายมากกว่า ขอบคุณค่ะท้ายมากกว่า ขอบคุณครับของรางวัลทุกๆอย่างขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่ด้วยนะ แล้วผมก็จะ อ้าว ถ้าว่าผมมันแย่ผมจะทำให้คุณดูใหม่ แต่รอก่อน เพราะว่า รอบที่แล้วที่มันพลาดเพราะว่าก้าวกระโดดเกินไปมันเป็นความสะเพร่าของผมเอง คือว่า เพลงแบบนี้มันต้องวัด แล้วก็ลองดูครับพี่นะ พี่นัทก็อ้าวลองเลย ทุกครั้งที่ฝึกร้องผมว้ากตลอดวันนั้นผมว้ากทุกวันผมเจอหน้าใครผมก็ว้ากใส่เขา ว้ากเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปเวทีใช่ไหมเวลาว้ากเราพ่นออกเวลา ไปว้ากกับนุ๊กแบบนี้มันพ่นออกตลอดเลย พ่นออกไปแล้วคราวนี้พอมาว้ากที่ save เสียงจริงๆพี่แนบสอนว่าไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แบบนั้นทำให้เสียงพังต้องว้ากเข้ามาว้ากเข้ามา มันก็จะเป็นแบบติดติดขัดขัดล่ะแล้วช่วงนั้นคือ ก่อนขึ้นเวทีคือผมว้ากตลอดเลยนะพอคราวนี้ มันตอนนั้นมันดึกไง เสียงที่ผมว้ากมาทั้งวันมันว้ากได้อยู่แล้วพอมาจริงๆเสียงตอนนั้นมันหมดทีนี้ ผมก็เลยโอ๊ย นิดเดียวอ่ะ ปายแทนตัวเองว่าปายแทนผมไหมอ้าว ลองดู อ่ะ ปายก็ผ่านมา ว่า ที่แรก คือถามว่ามันเป็นข้อบกพร่องไหมมันก็เป็นข้อบกพร่องในของปายอ่ะ ก็คืออ้าวทีแรกว้ากมันว้ากไม่ออกใช่ไหมแล้วทีหลังๆมาถึงว้ากมาออกปายก็ อ้าวว้ากแรกไม่ออกไม่เป็นไรไหนลองว้ากใหม่สิไหนๆมันก็ได้อยู่หน้าเวทีแล้ว ก็เป็นแบบที่พี่ๆทุกคนเห็นนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะตั้งใจให้มันมากกว่านี้จะพยายามให้มากกว่านี้ไป ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อู้งานหรือเปล่าเนี่ย คุณครับ กลับบ้านได้แล้ว เสร็จงานแล้ว
ขอบคุณพี่กวางนะครับ <laughs> 30ยังไม่ ได้ ฟิกเพลงเลยครับว่าจะร้องเพลงอะไรบ้าง แต่ไปส่งเพลงไปแล้วรอดูนะ แล้วกับสิงห์เรคคอร์ด วันนี้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดทุกคนจะไปเรียนจะไปพบคุณครู สอนร้องเพลงครับทุกคนครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าสิงห์เรคคอร์ดจะต้องแยก ออกไม่ได้แยกหมายถึงแต่นั้นนะแยกครูสอนไงเพราะว่า SP กับสิงห์มิวสิกเขาจะร้องเป็นลูกทุ่งอินดี้ใช่ไหมของสิงห์เรคคอร์ดเป็นสตริงก็เลยจะได้แยกครูกัน ครูที่สอน พวกเราสิงห์เรคคอร์ดพวกนี้จะเริ่มต้นเรียนพร้อมๆกันเรียน พี่ๆเขาจะเรียนเป็นกลุ่มอยู่ไปก็จะมีเรียนเป็นกลุ่มแล้วก็แยกเดี่ยวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะ
แม้จะไม่มีปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ เชื่อเถอะเรายังได้อยู่กับครอบครัว มีสุขภาพที่ดี ดูแลกันและกันคือสุขที่สร้างได้เอง และเราจะผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยกัน
ไปเคยเจอโฆษณาที่แบบ
KFC อยู่กับคุณ
เกือบ2 นาทีกว่า แล้วอ้าว
ที่สร้างได้เอง และเราจะผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยกัน
ไปเคยเจอโฆษณาที่แบบ
KFC อยู่กับคุณ
เกือบ2 นาทีกว่า แล้วอ้าวข้ามไม่ได้ด้วย
แค่นะไหวปะ
<laughs>
โห smart อะ New MG ZS Smart Up SUV ที่เหมาะกับชีวิต
ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งพัฒนาตัว ใช่
smart ของทุกคน
ต้องฝึกเรียนรู้ โชว์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลย จะ1,100,000ละ ก็ตั้งไหนอะ ขอบคุณนะคะวันนี้มาขอบคุณพี่ๆทุกคนเอ้ยใคร ขอบคุณนะนอนนะ ขอบคุณเย้วเย้ว ชมพู่ขอบคุณทุกคนเลย วันนี้ไปก็ขอบคุณนะครับ มาขอบคุณ ยังไงไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามเพลงเสียอาการด้วยแล้วก็ทุกๆเพลงของค่ายสิงห์พวกเรานะครับพวกเราตั้งใจคัดสรรงานคุณภาพขึ้นมานะครับอาจจะมีผิดพลาดประการใดพวกเราก็ขออภัยเอ้าขอบคุณคุณอ้อมไอยาด้วยครับอาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับทุกคนพวกเราก็เต็ม ทำทุกอย่างเต็มที่ ทุกๆ MV ทุกๆงานโฆษณาไม่ว่าอะไรพวกเราก็ตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ1 ล้าน